Story วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมหอเพื่อน เพื่อนอยู่หอนอก เพื่อนคนนี้ชื่อว่าแป้ง แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็คือเราจะเอารถออกยังไงอ่ะ คือมันแน่นมาก เราต้องยกรถก่อน เพื่อนเลี้ยงแมวด้วย เดี๋ยวไปเล่นแมว
ที่หอเพื่อน ก็ตอนนี้เพิ่งเรียนเสร็จเพิ่งเรียนขิม เป็นวิชาเสรีของคณะศิลปศาสตร์ก็สนุกดีอาจารย์ใจดีด้วย ติ้งติ้งติ้ง ก็ เดี๋ยวเจอกัน ก็ถึงหอเพื่อนแล้วนะคะ เป็นพฤกษาแมนชั่นเข้ามาตรงตลาดสีตังตรงประตู108ก็แวะซื้อขนมให้เด็กๆด้วย ก็พฤกษาแมนชั่นก็จะมีเด็กมออยู่ มันให้เราขึ้นมาเองนะคะ ห้องมันอยู่ไหนวะ ใช่ห้องนี้ไหมคะ สวัสดีค่ะร้อยเท
ไหมคะ โอ้หนูวิ่งมาหามามีเหรอลูก คิดถึงจังเลย ลูกสาวมามีมามีซื้อขนมมาให้หนูด้วย คิดถึงมามีไหมคะ มาถ่ายรูปดีๆก่อน มาฝาก ก็ใส่ช็อปมาเล่นกับแมวเนาะกำลังปัดขนแมวออกอยู่ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า นี่ มันนั่งเฝ้า มันนอนเฝ้าเลย ไม่รู้ว่าไม่อยากให้เอาออกหรือเปล่า เกินเยียวยาแล้วค่ะ ขนแมวนะคะ แมวตัวนี้เลย ตอนนี้เล่นกันเหนื่อยทั้งคนทั้งแมวเลย ง่วงจังเลย น่าจะนอนกันนะคะ ก็กลับจากหอเพื่อนเสร็จแล้วก็แวะกินข้าวที่โรงช้างแล้วก็ตอนนี้คือเดินกลับหอ ก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดีไม่สิ สิ่งที่ต้องทำมีเยอะเลย เช่นอ่านหนังสือทำงานงานค้างมีเยอะมากเลย แต่ว่าขี้เกียจทำก็ ไม่รู้จะทำอะไรดีช่วงนี้เบื่อมากเลย ก็ผ่านพ้นไปอีกหนึ่งวัน ก็ขอบคุณที่ติดตามดูนะคะ